สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นวยก็จะมาชวนทำผ้าปิดจมูกนะคะ แบบง่ายๆกันค่ะ วันนี้นะคะจะใช้เป็นกาละมังนะเอามาเขียนแบบนะคะ ตัวนี้เนาะ เส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณ 26 เซนติเมตรนะคะ อันนี้เนาะกะละมังนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วก็จะเอาไปทาบกับผ้านะคะ จะมีทั้งหมด2ชิ้นเนาะ2ชิ้นนะคะ ตัวนี้ มีทั้งหมด2ชิ้น อันนี้แม่หน่วยได้ตัดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะวางทาบลงไปในลักษณะนี้นะคะ ให้เสมอกับกะละมังตัวนี้เลยเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ จะมี1แล้วก็2นะคะ จะจับนะคะ ทางถูกเนาะ ให้หันประกบเข้าหากันในลักษณะนี้เนาะ แล้วก็จะให้ริมผ้าเนี่ยให้เสมอกันเลย จะหันทางถูกกับทางถูกนะคะ ประกบเข้าหากันในลักษณะนี้เนาะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะพับครึ่ง พับทบครึ่งนะคะ ทั้ง2ชิ้นเลยเนาะ แบบนี้ค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้แล้วทีนี้ก็จะพับอีกทีหนึ่งนะคะ พับครึ่ง จะพับครึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้ นะคะ ให้เขาเป็นทั้งหมด4ชิ้น ตัดเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาแบ่งนะคะ ให้ ตัวนี้จะมี ชุดที่1ชุดที่2ค่ะ จะมีทั้งหมด2ชุดนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นชุดที่3นะคะ อันนี้จะเป็นชุดที่3ค่ะ ด้วยสี จะเอาแค่3ชุดตรงนี้นะ ชุดนี้เอาเก็บไว้ก่อน จะทำแค่3ชุดนี้นะคะ แล้วก็จะมาเย็บเนาะ ตรงนี้นะคะ จะไล่เย็บตรงนี้เลย เก็บเลยนะคะ นะคะทีนี้จะจับ2ชุดก่อน เปิดออกในลักษณะนี้นะคะจะหัน ทางที่เราจะโชว์เนาะให้ง่ายขึ้นในลักษณะนี้นะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะจับ กลางออกนะคะแล้วก็จะหันทางถูกเนาะทางถูกกับทางถูกนะคะประกบเข้าหากันในลักษณะนี้เนาะ แบบนี้ ปักไว้แบบนี้นะคะทีนี้ก็จะมาเย็บได้เลยค่ะตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 2-3 นิ้วเนาะเอาไว้เพื่อ กลับผ้าออกมาด้านนอกเนาะ จับนะคะ กลับผ้าออกมาแล้วนะคะก็จะได้ในลักษณะนี้ค่ะตรงนี้เนาะตรงที่เว้นไว้เมื่อกี้นะคะให้ดันเข้าไปด้านในมาเย็บอีกครั้งหนึ่งนะคะตรงนี้เนาะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเก็บไว้ก่อนนะคะแล้วก็จะมาดูตัวนี้กันค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเสริมเนาะทำช่องสำหรับไว้เสริมใยนะคะ เปิดออกนะคะตรงนี้ เดี๋ยวจะวัดนะคะเข้ามาจากจุดตรงกลางตรงนี้นะคะพับเข้าไปอยู่ที่4 เซนติเมตรค่ะทั้งสองฝั่งเลยนะคะตรงนี้เราจะกดรีดให้เหมือนกันในลักษณะนี้นะคะ แบบนี้ค่ะ หรือถ้าใคร กลัวว่าจะไม่อยู่นะคะให้ เย็บทับไปได้เลยนะคะ ตรงนี้นะ ดันตรงนี้นะคะออกมาให้สุดเลยค่ะแล้วทีนี้นะคะก็จับผ้าชุดที่3นะคะชิ้นให้คว่ำลง เอาตะเข็บนะคะให้เขาตรงกันเลยเนาะตรงนี้แล้วดันตรงนี้มาออกมาให้สุดเลยค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ปักด้วยเข็มหมุด พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะทีนี้ก็จะมาไล่เย็บเลยนะคะแต่ว่าเราจะต้องดันตรงนี้ออกมาให้สุดก่อน ก็จะได้ในลักษณะนี้แล้วก็เย็บได้เลย จับตรงนี้เปิดออกนะคะ พอกลับออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาเย็บซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนาะ เก็บความเรียบร้อยค่ะ พอเย็บทั้งสองฝั่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาสอดลวดด้านบนค่ะ เราจะมาสอดด้านข้างนะคะ จะมาสอดนะคะเนี่ย ด้านข้างฝั่งไหนก็ได้เนาะมุมหนึ่ง สอดขึ้นไปค่ะ ให้เข้าไปอยู่ระหว่างกึ่งกลางนะคะ ทีนี้นะคะ ตรงนี้นะคะจะมาพับนะคะ พับเย็บเนาะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะพับเหมือนกันเลยค่ะ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาใส่ยางยืดนะคะ ยางยืดตัวนี้เนาะ ความยาวนะคะ ก็จะอยู่ที่ 20 เซนติเมตรนะคะ จะมีทั้งหมด 2 เส้นค่ะ ก็จะมาสอดด้านข้างตรงนี้ได้เลยเนาะ แล้วก็จะรูดนะคะ ตรงที่เย็บเมื่อกี้นะคะ ให้ไปแอบอยู่ด้านในค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผ้าปิดจมูกนะคะ แบบง่ายๆนะคะ ตรงนี้เรามีช่องนะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ